สวัสดีครับ มีใครอยู่
ใจตัวเอง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
2 นาฬิกาฟา
ตายซะ
มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริง
ฟันดีครับน้อง
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王的满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上。
ไอ้สกัดดาวรุ่ง
อยู่นี่ไง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยนักสาว
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ เฮ้ย
จัดมาดิ
ไง สุดยอดไปเลย
ขอโทษพี่